สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาจำแนกประเภทข้อมูลด้วยวิธีการ Dicision Tree นะครับ ผมจะเตรียมข้อมูลไว้ 5 attribute นะครับ แล้วก็ 63 record นะครับ แล้วเซฟเป็นไฟล์ CSV โดยใช้โปรแกรม Vega ในการหากฎนะครับ เปิดโปรแกรมมานะครับ ไปที่ Explorer เลยนะครับ จากนั้นไปที่ Open File นะครับ ให้แสดงชนิดของไฟล์เป็น CSV นะครับ แล้วค้นหาไฟล์ที่เราเซฟ แล้วก็ Open เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะมี 5 attribute นะครับ ผมจะลบข้อมูลที่เป็น day หรือเป็นชื่อออกนะครับ ก็จะเหลือ 4 นะครับ ก็มี air moisture temperature PM 2.5 นะครับ แล้วก็ไปที่ classify นะครับ ไปที่ choose ก็คือเลือกนะครับ ให้แสดงเป็น random tree นะครับ แล้ว start นะครับ นี่คือข้อมูลการเกิด PM 2.5 ของผมนะครับ ผมก็จะก๊อปโค้ดมาใส่ตรง Notepad นะครับ 1 Moisture เนี่ยเท่ากับ low และ air เท่ากับ sunny temperature เท่ากับ B แสดงค่าเป็น yes เท่ากับว่ามีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ air เท่ากับ overcast temperature เท่ากับ B แสดงค่าเป็น no เท่ากับว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ air เท่ากับ raining temperature เท่ากับ B แสดงค่าเป็น no ก็คือไม่มีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ moisture เท่ากับ medium temperature เท่ากับ B air เท่ากับ sunny มีค่าเป็น no แสดงว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ แล้วแอป Vega ยังสามารถแสดงโครงสร้างข้อมูลได้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วไป Visualize Tree นะครับ นี่คือโครงสร้างข้อมูลของ Moisture นะครับ ก็คือโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ แล้วผมจะนำโค้ดตัวนี้มาแปลงเป็นโค้ดที่จะเอาไปรันในโปรแกรม Excel นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 2 เท่ากับ low และแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 เท่ากับ sunny และแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 เท่ากับ B แล้วแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 4 เท่ากับ yes นะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ ถ้าแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 2 เท่ากับ low และแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 เท่ากับ sunny นะครับ และแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 เท่ากับ A แล้วแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 4 เท่ากับ yes ก็คือมีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับก็ทำแบบนี้ทุกๆโค้ดเลยนะครับ แล้วนำมารันในโปรแกรม Excel นะครับ ก็คือผมจะเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ ไปที่นักพัฒนานะครับ แล้วไปที่โหมดออกแบบนะครับ ของผมเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกนะครับ คือใส่โค้ดที่ผมเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ 4แล้ววางนะครับ จากนั้นรันโปรแกรมนะครับ แล้วไปที่ข้อมูล Excel ที่เตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ ก็คือถ้าผมให้ Air เนี่ยเป็น Sunny Moisture เป็น Medium แล้วกันครับ Temperature เป็น B นะครับ โอกาสที่จะเกิด PM 2.5 ก็คือไม่เกิดเลยนะครับ ถ้าผมให้ Overcast Moisture เป็น Low Temperature เป็น A นะครับ ตกลงครับ ก็คือไม่มีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 เลยนะครับ ผมให้ Air เป็น Sunny Low เป็น High นะครับ Temperature เป็น C นะครับ ตกลง ก็คือมีโอกาสที่จะเกิด PM 2.5 นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ